สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life กับผมศาสนาจารย์อำนาจ สมบูรณ์ยิ่ง วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมดาเนียลบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้า ในหัวข้อเรื่องอย่าประนีประนอมแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย
ดาเนียล บทที่หนึ่ง ข้อหนึ่งถึงเก้า
ในปีที่สามของรัชกาลเยโฮยาคิม กษัตริย์ของยูดาห์ เนบูคัดเนสซาร์กษัตริย์ของบาบิโลน เสด็จมายังกรุงเยรูซาเล็ม และทรงล้อมเมืองไว้ และองค์เจ้านายทรงมอบเยโฮยาคิมกษัตริย์ของยูดาห์ไว้ในหัตถ์ของท่าน พร้อมทั้งภาชนะบางชิ้นแห่งพระนิเวศของพระเจ้า และท่านก็นำภาชนะเหล่านั้นมายังแผ่นดินชินา มายังนิเวศแห่งพระของท่าน และบรรจุภาชนะเหล่านั้นไว้ในคลังของพระของท่าน แล้วกษัตริย์นั้นทรงบัญชาอัชเปนัส หัวหน้าขันทีของท่าน ไปนำคนอิสราเอลบางคน ทั้งเชื้อพระวงศ์และเชื้อสายขุนนาง พวกหนุ่มๆที่ปราศจากตำหนิ มีรูปร่างหน้าตาดี เชี่ยวชาญในสภาปัญญา มีความรู้ ความเข้าใจ และความสามารถที่จะรับใช้ในวังกษัตริย์ และทรงให้สอนวรรณคดี และภาษาของคนเคลเดียแก่พวกเขา กษัตริย์ทรงกำหนดอาหารชั้นสูง และเหล้าองุ่นซึ่งกษัตริย์เสวยแก่เขาเหล่านั้นทุกวัน พวกเขารับการเลี้ยงดูอยู่สามปี เมื่อครบกำหนดเวลานั้นแล้ว พวกเขาก็เข้ารับราชการ ในบรรดาคนเหล่านั้น มีคนเผ่ายูดาห์ คือดาเนียล ฮานันยา มิชาเอล และอาซาริยา และหัวหน้าขันทีตั้งชื่อให้ใหม่ ดาเนียลนั้นเรียกว่าเบลเทชัสซา ฮานันยาเรียกว่าชักรัก มิชาเอลเรียกว่าเมชัต และอาซาริยาเรียกว่าอาเบดเนโก แต่ดาเนียลตั้งใจว่าจะไม่ทำตัวเป็นมลทินด้วยอาหารชั้นสูงของกษัตริย์ หรือด้วยเหล้าองุ่นซึ่งพระองค์เสวย ท่านจึงขอหัวหน้าขันทีให้อนุญาตเพื่อท่านจะไม่ทำตัวเองเป็นมลทิน และพระเจ้าทรงให้หัวหน้าขันทีชอบและสงสารดาเนียล
ในพระธรรมดาเนียลเนี่ย ก็ได้พูดถึงเรื่องของ ดาเนียลและเพื่อนของเขาสามคนสี่คนคือมิชักชักรักอเบนาโก สามคนสี่คนนี้เป็นเด็กหนุ่มที่ถูกกวาดต้อนจากกรุงเยรูซาเล็มในสมัยเนบูคัดเนสซาร์ปกครองประเทศบาบิโลน บาบิโลนมาสู้รบกับอิสราเอลและเขาชนะและเขากวาดต้อนผู้คนไป รวมทั้งเอาทรัพย์สมบัติในพระวิหาร บางส่วนไปไว้ในพระวิหารที่เมืองบาบิโลนด้วย เนบูคัดเนสซาร์นี้เขาจะคัดเลือกแต่คนที่มีคุณภาพ คนที่มีฝีมือ คนที่มีความรู้ แต่ทิ้งคนที่อ่อนแอ ไว้ ที่เยรูซาเล็ม มันเหมือนเป็นการทำให้ศัตรูอ่อนแอ แต่เอาคนที่เข้มแข็งไปฝึกเป็นคนของตัวเอง เพราะฉะนั้นดาเนียล มิกชัช ชักลัก อเบเนโก และเพื่อนของเขาต้องมาฝึกฝน ต้องมาเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีภาษา รวมถึงความรู้ต่างๆในประเทศบาบิโลนเพื่อจะเข้ารับเป็นข้าราชการของ บาบิโลน สิ่งที่ดาเนียลและเพื่อนๆต้องทำ คือเขาต้องจำเป็นต้องถูกเปลี่ยน ความคิดเปลี่ยนทัศนคติ แม้กระทั่งความเชื่อของเขาที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ในดาเนียลบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้าผมอยากจะให้เราดูข้อที่แปดข้อที่เก้า คือ กำลังอธิบายว่าก้าวแรกของความโปรดปรานของเนบูคัดเนสซาร์คือการยอมรับเครื่องดื่มและอาหารที่พระองค์มอบให้ คนที่กิน และดื่มสิ่งที่พระราชามอบให้คนเหล่านั้นจะได้รับบำเหน็จรางวัลจากกษัตริย์ แต่ดาเนียลและเพื่อนได้ตั้งปณิธาน ว่าเขาจะตั้งมั่นอยู่ในหลักการคือการอุทิศถวายตัวเองเพื่อพระเจ้า เขาจะไม่กระทำให้ชีวิตของเขาเองเป็นมลทิน และเขามุ่งมั่นที่จะกระทำสิ่งนี้ตลอดชีวิตของเขา เขาจะไม่ยอมแพ้ต่อแรงกดดันหรือบำเหน็จรางวัลที่ใครจะมามอบให้เขา เพียงเพื่อจะทำลาย ปณิธานที่เขาตั้งไว้ ดังนั้นการทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า และ สิ่งที่กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์กำลังมอบให้มันเป็นความขัดแย้ง ที่ดาเนียลและเพื่อนจะต้องเลือก ดาเนียลและเพื่อนตัดสินใจ เขาวางขอบเขตของตัวเองเขาไม่ลังเลใจในพระคัมภีร์พูดอย่างนั้นเขากำหนดเป้าหมายของชีวิตไว้ชัดเจน เมื่อการทดลองมาถึงเขาพร้อมที่จะปฏิเสธมัน เพราะเขารู้ว่าพระเจ้าทรงทำพระราชกิจของพระองค์ แม้เราจะไม่มองเห็นแต่พระเจ้าจะทรง ช่วยเหลือเราเสมอ สิ่งที่สองดาเนียลรู้ว่าการแทรกแซงของพระเจ้ามันเกิดขึ้น เมื่อเรายืนหยัดอยู่ฝ่ายพระองค์ ในสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดได้กล่าวว่าพระเจ้าตรัสอย่างชัดเจนว่าพระองค์จะทรงปกป้องดูแลเราเสมอ พระองค์ทรงสามารถแทรกแซงอย่างอัศจรรย์เพื่อช่วยกู้เรา พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ เรามี ภาษิตของคนไทยที่บอกว่าเข้าเมืองตาหลิว ต้องหลิวตาตาม อันนี้เราเราถูกสอนมาตั้งนานการกระทำแบบนี้คือมันทำให้เรา เป็นคนที่ปรับตัวเองและก็ซึมซับค่านิยม ของอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างง่ายดาย และก็เมื่อเราเพิกเฉยกับสิ่งที่มันไม่ปกติในชีวิต เราก็ทำมันบ่อยครั้งมันก็กลายเป็นเรื่องปกติ การตั้งมั่นและการอุทิศตัวเพื่อพระเจ้าของเราบางทีเราก็เปลี่ยนแปลงไปตามสังคม จนในที่สุดสังคมโลกก็กลมกลืนเราและเราก็เป็นส่วนหนึ่งของของโลก มันมีตัวอย่างในพระธรรมปฐมกาลบทที่สิบสาม เมืองโสโดมและเมืองโกโมรา เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ เป็นเมืองที่น่าชวนจะไปอยู่ หลายคนก็หลงไหลแต่ในเมืองนี้พระคัมภีร์บันทึกว่าประชาชนมีจริยธรรมที่ตกต่ำและชั่วช้า เขาประพฤติในสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามพระทัยของพระเจ้า แต่ปรากฏว่าโลท โลทเป็นคนที่สนใจ อยากจะไปอาศัยอยู่ในเมืองนี้พระคัมภีร์บันทึกว่าเขา เริ่มเข้าไปตั้งเต็นท์ใกล้ๆกับเมืองนี้ก่อนในเริ่มแรก และในที่สุดพระคัมภีร์บันทึกว่าเขา ขยับเข้าไปอาศัยอยู่ในเมือง และมากกว่านั้นคือเขากลายเป็นพลเมืองหรือกลายเป็นส่วนหนึ่งของเมือง ในบทที่สิบเก้าข้อที่หนึ่งได้บอกว่าและที่สุดเขากลายเป็นผู้ที่ได้รับเกียรติในเมืองนั้นคือนั่งที่ประตูเมือง เป็นคนที่ตัดสินคดีความต่างๆในที่สุดเขาก็เริ่มใช้ชีวิตตามศีลธรรมและจริยธรรมอันตกต่ำของคนในเมืองนั้น สิ่งนี้ทำให้เราเห็นว่าโลกดึงดูด เรา จากสิ่งที่สวยงามจากความดีงามจากเกียรติชื่อเสียง ที่โลกให้ และในที่สุดโลกก็เปิดรับค่านิยมและยอมรับสิ่งเหล่านี้เข้ามาในชีวิต จนในที่สุดโลทกลายเป็นส่วนหนึ่งของค่านิยมและเริ่มเป็นส่วนหนึ่งของเมืองโสโดมโกโมรา และมีชีวิตเหมือนผู้คนในเมืองนั้น และมากกว่านั้นในที่สุดชีวิตของโลทเริ่มเสพติดกับมัน เสพติดกับค่านิยมและจริยธรรมที่ไม่ถูกต้อง นี่คือตัวอย่าง ที่เราได้เห็นว่าเมื่อเราไม่ยืนหยัดในความเชื่ออย่างถูกต้องกับพระเจ้า ในที่สุดเราจะถูกกลืนและถูก สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเปลี่ยนแปลงเราให้เราเป็นคนที่ไม่ดำเนินชีวิต ตาม น้ำพระทัยของพระเจ้า ดาเนียลและเพื่อน เป็นคนที่ เขายืนหยัดในความเชื่อของเขาเสมอ และเขาจะไม่ยอมประนีประนอมกับสังคมที่หยิบยื่น สิ่งที่เราเห็นว่าอาจจะเป็นความสวยงามความดีงาม ของสังคมนั้นเขาจะไม่ทำอาจารย์เปาโลได้สอนว่าให้เราดำเนินชีวิต ตามแบบอย่างของท่านคือของอาจารย์เปาโลที่วางไว้ และให้เราทั้งหลายดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าในสองทิโมธีบทที่สามข้อที่สิบถึงสิบเจ็ด ข้อคิดใคร่ครวญในวันนี้ มีอะไรบ้างที่เป็นค่านิยมในสังคมที่ยังทำให้เรากำลังลุ่มหลงไป สอง ถ้าเราจะปฏิเสธค่านิยมในสังคมที่ไม่ถูกต้องเหล่านั้น เราจะ ทำอย่างไร ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรและนำพาเราที่จะสามารถ ชนะ กับสิ่งต่างๆที่เป็นค่านิยมของสังคมที่ไม่ถูกต้องด้วย อาเมน ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ ที่เรารู้ว่า ชีวิตของเรานั้นพระเจ้าได้ทรงเลือกทรงเรียกและทรงแยกเรา ไว้เฉพาะพระองค์ เพื่อเราจะไม่กระทำตามสิ่งที่ โลกนิยม เพื่อชีวิตของเราจะไม่ลุ่มหลงและตกเป็นทาสของมัน ตกเป็นทาสของการล่อลวงของมารซาตาน ที่จะชักนำเราให้ลุ่มหลงและห่างไกลจากพระองค์ ขอพระวจนะของพระองค์ เป็นเหมือนประทีปนำพาชีวิตของเราให้ก้าวย่างแต่ละก้าว เดินตามรอยพระบาทของพระองค์ อยู่ในพระมรรคาและน้ำพระทัยของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราประทานกำลังแก่เราที่เราจะสามารถต่อสู้กับการล่อลวงต่างๆเหล่านั้นในสังคม ด้วยพระกำลังที่มาจากพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดหนุนนำชีวิตของเราแต่ละคนที่จะมีความซื่อสัตย์ มีความมั่นคง กับองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างไม่เปลี่ยนแปลง ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาและอวยพรชีวิตของเราด้วยอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามรายการ Living Life ก็ขอพี่น้องได้เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน cgntv ด้วยนะครับพี่น้องก็สามารถแสดงความคิดเห็นต่างๆได้เพื่อจะเป็นพระพรและเป็นประโยชน์แก่กันและกันครับขอขอบคุณมากๆที่พี่น้องช่วยติดตามในรายการของเราขอพระเจ้าอวยพรครับ